สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศของรายการ Call of Duty Mobile 1v1 Duel Master 2021 นั่นเองครับผมวันนี้อยู่กับผมบักต้าครับ
ครับ อยู่ผม BBB เช่นเดิมครับ
คู่ชิงของเราครับพี่เบย์ครับเป็นใครครับ
เป็นทางด้านของ PlayWithPMG ครับ เจอกับทางด้านของ The Only One
รู้สรรพคุณกันดีแล้วสำหรับทั้งคู่
อีกหนึ่งคนสายโถมนะ อีกคนหนึ่งสายแคมป์นะฮะ
เขาบอกประกาศกร้าวกันไว้แล้วสำหรับตัวของ PMG ว่า เดี๋ยวผมโถมไป
กูแหลกซาลูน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 นะ
ครับผม 3พอครับตรงนี้ครับผม
อ๋อมีแค่3 map นะ
โอ้ฝั่ง AR ได้เปรียบกว่าครับในมุมตรงนี้ครับ แล้วพยายามลูดอยู่นี่ครับนี่ครับลูดมาได้ก่อนครับเอาเลยครับ
นี่
PMG ครับ
แล้วจะถึงตัว ภายใน3 เจอ
เปิ๊บมุมเดิมเลย
โอ้ ยใส่มาตรงนี้ครับ
รออยู่ครับ แล้วเข้ามาลูดไปก่อนหนึ่งที drop shot สวยครับ
แบบนี้เก่งมากครับจังหวะที่รอคอยฝั่งตรงข้ามเข้ามาแล้วตกหลุมพรางของเขาเองครับ
นี่ครับถ้าเห็นตัวก่อนหรือว่าเห็นจะๆพร้อมกันอ่ะผมว่าเดี๋ยวลูกวันแกได้เปรียบตรงปืนแล้วแกคมกว่าอยู่เล็กน้อยนะ
ครับ
นี่ครับ คือแต่ถ้าเข้ามาในจังหวะที่ timing ที่ได้เห็นก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนี่ครับ
น่าจะต้องไปวัดกันที่ในรอบของอาวุธประชิดแหละครับ
แล้วเข้ามาด้านหลังอยู่ครับตรงนี้ครับเนี่ยสแนปรอเรื่อยๆครับแกไม่ผีผามเลยครับแกนิ่งครับแกนิ่งมาก
แล้ว แกนิ่ง ใช่ แต่แกหลุดครับ
ครับผมหรือไม่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าแกอาจจะยังไม่อยากเปิดเผยไม้ตายขนาดนั้น
แล้วคิวต่อมาคิวแรกไม่เป็นไร คิวต่อไปโดนเอาคืน
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นได้เกือบทุกปืนเหมือนกันนะสำหรับตัวของ The Only One นั่นเอง
ใช่ครับคือมาถึงตรงนี้เนี่ยปืนถนัดนี่มีมากกว่า1ปืนอยู่แล้วครับแล้วเนี่ยครับที่เด็ดของ The Only One
ไม้ตายไม้ตายอีกหนึ่งอย่างของเขา
พกรูด USP ครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
คนที่เขาเรียกว่า ไม่ใช่เพชรแต่เหลี่ยมเยอะเหมือนกัน
คือ ผมว่าเสน่ห์ของ The Only One อีกหนึ่งอย่างคือ แกสามารถปั่นหัวคู่ต่อสู้ได้
ใช่แกสามารถควบคุม control เกมได้
คือแค่เราดูเรายังรู้สึกเลยว่าแบบ ถ้าเราไปแข่งเองอ่ะเราคงหงุดหงิดในการที่จะต้องเจอกับคนแบบเนี้ย ใช่
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเล่นจังหวะแบบไหนเนี่ยเขามักจะหาตำแหน่งที่ตัวเองได้เปรียบได้เสมอครับ
เขาเหมือนน้ำที่เอาไปใส่อะไรมันก็กลายเป็นแบบนั้นอะ
เนี่ย PMG เข้ามาครับใส่มาได้อีกหนึ่งตัวไล่มาเป็น 3-4 เหมือนกัน
ก็ไม่ได้รีบอะไรเลยครับเนี่ยสโมกด้วยพยายามที่จะล้อหลอกเล่นมุมเล่นเชิงด้วยครับปึ๊บได้อยู่ไม่แน่นะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าไม่แน่ครับ
มีสโมก เอาได้มา เป็น PMG ครับอัดระยะไกลมาครับ
ได้เห็นก่อนครับ PMG ครับ และตอนนี้ได้เปรียบด้วยครับและยังคงยิงต่ออยู่ให้เขาเลือดเหลือเท่านี้ได้ครับ
โอ้เจ็บ
เอาแล้วครับขออีกนัดเดียวขออีกนัดเดียวขออีกนัดเดียวแล้วก็โดดยิงดิโอลิวัน
โอ้ ใครจะไปเชื่อ โอ้โหตรงนี้เป็นต้องบอกว่า
เขายิงกดดีมากแล้วอะแล้วแบบเลือดมัน
ใช่ คือนวดมาดีอะไรมาดีทุกอย่างแล้ว
ขอแค่ฉลับก็ได้อะ
ทีเดียว
ด้วยความที่เป็น shotgun อะมัน
แค่กระเบื้องบาดเท้าเมื่อกี้ตายแล้วเลือดเหลือ5
ครับผมกระเบื้องบาดเท้า น่าเกลียดไปนะถ้าตายอย่างนั้นผมบอกเลย ก่อนใช่ โนวอลมาตรงนี้ครับแล้วไปก่อนแล้วตรงนี้ครับแกหยิบ LMG มาเลยครับ
โอ้ย โอ้ดัก ไม่กล้าเปิดเร็วเหมือนเก่าเลยครับทางด้านของ PVPMG ครับต้องค่อยๆ snap ค่อยๆเช็คนะครับเพราะว่าไปโดนทางด้านของ The Only One ดักสลายตัวอ้าว
อ้าวแล้วเรียบร้อยครับผม คือแกล็อกมุมอะแก scope ค้างเอาไว้ตลอดทำให้เวลายิงแต่ละช็อตของแกค่อนข้างที่ได้เปรียบ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเห็นแกถอน scope เท่าไหร่เลย
ใช่ครับคือล็อกรอเลย ไม่เน้นเคลื่อนที่ไว แล้วถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ครับแล้วถ้ามันเป็นทางด้านของ The Only One เนี่ยได้แต้มแรกไปเนี่ยน่าจะได้เห็นมีดแล้วล่ะครับ
โอ้โห ขึ้นไปเป็น3-5แล้วครับ แล้วเหมือนจะทนไม่ไหวมาเป็น SMG แล้วครับโอ้ยแล้วได้ก่อนครับ เสียไม่ได้ครับถ้าเสียปุ๊บขึ้น match point ทันทีเลยครับแล้วถ้าด่านที่3 random ออกมาแล้วเป็นพายอะไรอย่างนี้นี่ ตรงตัวเข้ากับของ The Only One เลยนะ
ใช่ครับแล้วนี่ใส่หัวเข้ามาครับ 3-3 ครับ โอ้แล้วเกิดใกล้กันแบบนี้แต่ว่าหาเป้าไม่โอ้โหพลาดครับ
ลูดเปิ๊บเรียบร้อยเลยครับนี่เราไม่ค่อยเห็น The Only One ในจังหวะยิงและพลาดเลย
โอ้ยแล้วโอ้โหมาเกิด โอ้โหตรงนี้ยังกดหัวไปได้
โอ้ ยังโชคดีอยู่ครับตรงนี้ครับ
แล้วเจอกันไม่พักเลยโอ้โหแล้วโดนยิงคางกลางอากาศเลยครับแล้วตรงนี้ได้เห็นมีดแน่นอนครับ
โอ้ ไม่ควักมีตอนนี้ไม่รู้จะควักตอนไหนแล้วครับผม
ใช่
อ้าวแล้วตรงนี้ครับ
แล้วโป้มาโดน
อ้าวแล้วโป้งเขาให้เข้าหัวมาช็อตนี้
แต่ว่าสองคนนี้คือคนที่ดีที่สุดในการมาเข้าชิงอยู่แล้วครับ
มาก็คือที่1ที่2แล้วอะการันตีแน่นอนของการเป็น
ใช่
1v1 อะ ไม่โน1ก็โน2เลยครับถ้าเอาไปตั้งชื่อครับตรงนี้ครับ และเข้ามาก่อนระยะใกล้อย่างนี้ยังไงเปลี่ยนไหมไม่มีใครเปลี่ยนอะไรสักอย่างพยายามที่จะยิงด้วยแล้วเธอไหมเข้าไปก่อน1ทีแล้วเรียบร้อยครับผม
ขึ้นนำมาครับ2ตัวครับตรงนี้
สะบัดมาอีก1ทีเอาแล้วเริ่ม on fire ท่านผู้ชม
เอาเรื่อง PVPMG
โอ้
เอาแล้วตรงนี้เข่าสุดลงไปก่อนครับโดนทางด้านของ The Only One ครับตัดคืนได้
เอายังไงดีละสิทีนี้ เข้ามาอีก1ทีสำหรับตัวของ PMG เข้าไปเล่นด้านในก่อนครับ สำหรับตัวของ The Only One ครับไม่อยากจะเสียแต้มนี้เหมือนกันครับแล้วขึ้นมากระโดดลงมา1ทีแล้วพยายามที่จะวิ่งอยู่1ทีแล้วสับเข้ามาอีก1รอบครับ drop shot อยู่ตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะยังยิงไม่โดนครับทั้งคู่ครับแนะนำให้เปลี่ยนปืนนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วเปิ๊บเข้าให้เข้าหัวไป1ที The Only One
แต่ต้องอย่าลืมครับถ้าเกิดชนะในส่วนของราวนี้ไปเนี่ยรอบหน้าจะเป็นทางด้าน The Only One ได้เลือกปืนครับยังไม่จบกับ 4-3 ครับไล่มาอีกแล้วครับ ถ้า 4-4 เนี่ย
16เลยนะ
ถูกต้องครับผมเก่งสุดคูณนะคุณนะ
ครับผม <laughs> ครับผม ภาษาทีมงานถามว่าอย่างภาษาอังกฤษพอได้ไหมครับ
<laughs> จะไปมุก international ซะแล้วนะ โอ้ผมเก่งเลยภาษาอังกฤษนะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
อย่างมะม่วง
Mango
อย่างพริกเกลือครับ นึกว่าจะบอกว่าทำไมมันวางเพลิงมันไม่เผาให้หมดวันนั้นน่ะ
คือใครเป็นคนทำไฟไหม้เนี่ยผมจะตั้งอนุสาวรีย์ให้นะ
ครับยิ่งกว่าบราซิลอีกผมบอกเลย
แต่คือมันก็มีข้อดีในเรื่องของการที่เลือก
ใช่ใช่ บางคนนี่ผมเห็นมาเหมือนกันว่าเรียนเข้ามหาวิทยาลัยแบบขึ้นปี 4มาแล้วนะสุดท้ายกลับมาซิ่วแล้วเข้าไปเรียนเขาปิดตรงนี้นี่คือจบเลยนะ 3-0
ใช่เหรอ
The Only One
ใช่
ถ้า The Only One ชนะเนี่ยสลับกันอีกแล้ว
ใช่เหรอ คุณรีบกลับบ้านเหรอ
ครับผม
<laughs>
เราไปจำสลับกันอีกแล้ว
ครับว่าใครจะขึ้น2ก่อน นี่ครับเดอะออลิวันครับ โอ้โห
ไปหนึ่งชุดตรงนี้ท่านผู้ชม
กดไปได้ก่อนครับทางด้านเดอะออลิวันครับขึ้นนำในแมปของพายครับ1-0
พอรู้สึกว่าจะเข้าไปชาร์จ ก็โดนเขาตัดจะถ้าไม่ชาร์จก็ไม่ได้แต้มอ่ะ
ใช่ครับ
คือแบบมันเล่นด้วยกันค่อนข้างจะลำบากนี่ครับแล้วดูแบบนี่ขนาดเป็นอาวุธเมลีนะเนี่ย
ครับ
แล้วท่านผู้ชม ไม่เข้าผมก็ไม่เข้านะเอาดิไม่เข้าผมก็ไม่เข้านะเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดิเอาดิจะสไลด์เหรอจะสไลด์เหรอมันสไลด์ขึ้นหินไม่ได้นะ
ครับผมพยายามจะ drop ตรงเอ้ย
<laughs> เอ้ย อ้าวว่ะว่ะว่ะ
เฮ้ยเหมือนแกรู้นะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลย
เอ้ยแกรู้เหลี่ยมแกรู้เหลี่ยม
แกรู้ว่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะ drop shot เก่งในจังหวะฟันอย่างนี้ครับเตรียมหาอะไรเล่นให้ได้ครับ
ว้า
หาจังหวะให้ฝั่งตรงข้ามต้องวิ่งตามครับ นี่ครับผมถึงจะบอกว่านี่คือหนึ่งคนที่ผมไม่อยากเจอเลยนะ
ใช่
รู้สึกว่าเราต้องเป็นคนตามเขาตลอด
เออเขาเป็นคนที่แบบคิดล่วงหน้าเก่งเนี่ย4-1โอ้โห
เนี่ยเราเป็นคนแบบเราเหมือนเราเป็นผู้ตามเขาตลอดเวลาเลยการที่ต้องเจอเขา
หมดรูปเลยนะถ้าเอาแล้วเนี่ยเขาหาที่ขึ้นแล้วครับ
เอาแล้วครับ เขาหาที่แล้วครับเนี่ยครับจะวิ่งจู๊ปุ๊บแล้วจะรอจังหวะอยู่ไอ้หลังชนฝาแล้วเอาไงดี
เออ เอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยเออ
หลังชนฝาหลังชนฝาแล้วนะหลังชนฝาแล้วนะหลังชนฝา
เอาดิแค่ฉับโอ้ย
กลับไปเรื่องโขดหินโขดเดิมหรือเปล่าแล้วเหมือนจะรู้แล้วโอ้โห
เจ้า โอ้ ย4-4ถ้าพูดถึงความนิ่งความอะไรอย่างเงี้ย PMG ในเรื่องของอาวุธประชิดผมว่าน่าจะ <laughs> นอนรอเลยเหรอ
ก็
ล่วงนะล่วงได้นะ
ถ้าคุณ drop มาถ้าคุณ drop ก็มาดีครับเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยฝันตาตุ่มว่ะโอ
โอ้
้
โห
เป็นทางด้านของเดียริวันนะครับชนะไป 3-0 นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเดียริวันกัน
ครับผม อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถามความรู้สึกหน่อยครับความรู้สึกที่หลังจากได้แชมป์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจอยู่
นี่คือดีใจแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
ขอดีใจกว่านี้นิดนึงได้ไหมขอเฮ่หน่อยแบบได้แชมป์แล้วแบบเฮ่ให้ดูหน่อยได้ไหม
เย้เย้โอ้ยดีใจ
รบกวนทีมงาน ตัดสิทธิ์คนนี้ไปทีครับผม
มันเป็น character เขาไงนะ
อ๋อนี่จะเป็นแบบตลกแบบสายเงียบว่างั้นเถอะ
เอ อใช่
อ๋อเป็นตลกสายเงียบ
จริงๆ
อย่างชงอะไรไปเล่นได้ไหมอย่างใครอยากเป็นเศรษฐี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ขอบคุณครับผม
<laughs> จบเลย
เป็นคนที่รับมือยากในการสัมภาษณ์มาก
จริงๆไม่ใช่รับมือยากแค่ในเกมนะ
ใช่
เป็นคนที่ในชีวิตจริงแกก็ดูเหมือนแบบ เป็นคนที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่ตลอดเวลา
อยากเห็นหน้าคนที่เป็นเพื่อนกับแกในเกมแล้วกัน
ครับ
ยังไงขอบคุณมากครับ ก็สำหรับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับผมกับผมบักต้าครับ
ครับผม BBB ครับ
แล้วก็พี่ไบร์ทรวมถึงพี่บอลด้วยเนาะยังไงก็ขอเป็นตัวแทนตรงนี้ในการที่กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนั่นเองนะครับผมเกมของเรา
ครับ
Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับหมดหน้าที่การบรรยายของเราสองคนแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ